สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เดินทางมาถึง งวดสุดท้ายนะครับของ ปีนี้แล้วนะครับ ก็ ในงวดนี้ เราจะเป็นการสรุปนะฮะสูตร นะฮะ สูตรก็ จะเป็นสูตร ลดต้นทุนนะครับสูตรลดต้นทุน เป็นสูตรที่ยังเดินดีเดินต่อนะครับ ถ้างวดนี้ผ่าน อีกหนึ่งงวด ปีหน้าเราก็จะเดินต่อนะครับสูตรนี้ก็เอามาฝาก FC ทุกท่านนะครับ แนวทาง รัฐบาลไทยนะครับเป็นสูตร ที่เราคำนวณนะฮะได้มา1ตัวนะฮะเป็นสูตรลดต้นทุน2ตัวล่างนะครับ เป็นสูตรที่ไม่มา ทั้งหลัก10หลักหน่วยนะครับถ้า ผลออกมาจากการคำนวณนะครับก็สูตรนี้มาดูกันนะครับ มาดูกันเพราะว่า จะมี ตัวไหนในงวดนี้นะครับ แนวทางของทางช่องเรานะฮะช่องเราก็ ฝาก FC ท่านใหม่ที่เข้ามาดูนะครับที่เข้ามาดู แนวทางของช่องเรานะฮะถ้า เพิ่งจะเข้ามาดูยังไม่ได้ติดตามกันนะครับ ผมไม่ได้พูดบ่อยนะครับเพราะว่าสูตรของเราทางช่องของเรา นะครับ 98% นะฮะในการคำนวณแต่ละสูตรนะฮะเราจะยืนที่ 98% เราไม่มี พันหมื่นแสนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเราอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ 98% นะฮะทุกอย่างอีก 2% มีสิทธิ์คาดเคลื่อนได้นะครับ FC นะ ก็เรียนกันมาเพื่อให้เข้าใจตรงกันนะฮะเข้าใจตรงกัน สำหรับ FC ท่านใหม่ๆ หรือ ที่ยังไม่ได้ติดตามเราแต่แรกนะครับก็เรียนให้ ทราบกันเพราะว่าแนวทางนี้ ผมจะ พูดตั้งแต่ แรกๆเลยนะครับ งวดนี้นะครับตัวนี้เป็นสูตรลดต้นทุนนะครับสูตรลดต้นทุนนะครับ เราเป็นแนวทางนะครับคำนวณได้ตามสูตรนะฮะสูตรเรามีสูตรที่คำนวณได้ สรุปออกมาเป็นเลขตัวไหน นะฮะ ก็เป็นแนวทางนะครับ ประกอบรัฐบาลไทยนะครับ สูตรตัวนี้ ก็ ให้ FC นะฮะ สละเวลานะครับ5นาที10นาทีนะครับ ทำสถิติไว้นะครับตัวนี้เป็นของ ปี66เรานะฮะ ปี66เรานะครับ ว่าทั้งปีเขาเดินมายังไงนะครับ ทำเป็นสถิติไว้นะครับ ถ้าจะมาประกอบ และเป็นแนวทางในการ เลือกคำนวณ รัฐบาลไทยนะครับ ตัวนี้ ถ้าเขายังเดินปกตินะครับเขาเดินปกติปีหน้าเราก็จะใช้ต่อด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งสูตรที่ ถือว่า ยังเดินดีนะฮะยังเดินดี นะครับ เอาสถิติที่ผ่านมานะครับ23งวดนะครับ23งวด <coughs> ตัวนี้คือ ผล สลากรางวัลนะฮะรัฐบาลไทยงวดที่ผ่านมา การคำนวณของสูตรนี้นะครับFC ก็เอากระดาษมาทำไว้นะฮะ แล้วก็ ถ้า ยังไม่ต้องเชื่อนะฮะ คำนวณนะฮะคำนวณของปี66นะฮะว่าจะได้แบบผมไหมนะครับ ถ้าเราจะเอาไว้เป็นแนวทางเปรียบเทียบรัฐบาลไทยนะฮะ ก็เอามาพิจารณาดูนะฮะว่า เขาเดิน โอเคไหมนะฮะแต่สำหรับผมสูตรนี้ผมถือว่าโอเคนะฮะ23 งวดที่ผ่านมาเขาหลุดไป2งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นสูตรที่ไม่มานะฮะไม่มา2ตัวล่างนะฮะเป็นสูตรล่างนะครับสูตรล่าง ครับ เป็นสูตรไม่มานะครับ2ตัวล่างนะครับ ไม่มาล่างนะครับเป็นสูตรไม่มาล่างนะครับ งวดนี้เป็นงวด30นะครับ เดือน12นะครับ ปี66นะฮะงวดที่จะคำนวณนี่เป็นงวดของ วันที่30ที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าสูตรนี้ถ้างวดนี้เขายังเดินเราก็เดินต่อได้นะครับ FC ลองไปคำนวณดูนะครับ หลักก็คือ ใช้47นะครับ ตัวนี้ตั้งคงที่นะครับ47นี้ตั้งคงที่เลยนะครับ47นี้ตั้งคงที่เลย นะครับ ตั้งคงที่นะครับ ตัวที่1นะฮะ ให้ตั้งคำนวณเป็นแนวตั้งเหมือนเราบวกเลขสูตร คณิตศาสตร์ เหมือนตอนเราเรียนนะฮะไม่ได้เป็นแนวนอนนะเป็นแนวตั้งนะครับตัวนี้นะ แล้วก็เอาตัว หลักร้อยนะฮะของรางวัลที่1นะครับหลักร้อยของรางวัลที่1ลงมาเป็นแถวที่2นะครับ หลักร้อยของงวดที่ผ่านมา16เดือน12ก็คือ7นะฮะ7 7ก็เอามา นะฮะ ลงมาตั้งเลยนะครับ โทษนะครับโอ้โห ขอประทานอภัยด้วยนะครับ7นะครับ7มาตั้งตรงนี้เลยนะครับ7มาตั้งตรงนี้เลย ตัวที่2นะครับ ตัวที่2เป็นหลักหน่วย นะครับ หลักหน่วยของ ตัว3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าก็คือตัวนี้นะฮะหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยก็เอามาตั้ง นะครับ มาตั้ง นะครับ แล้วเอา2แถว มาบวกกันนะครับมาบวกกัน นะครับมาบวกกัน มาบวกกันเป็นแนวตั้งนะครับบวกกันเป็นแนวตั้งนะครับ ผลออกมาก็คือ4บวก7นะครับก็ ผล รับออกมาก็1นะครับ7บวก0นะฮะ7บวก0ก็ได้7นะครับ เท่ากับนะครับเท่ากับ เอา1บวกกับ7ผลลัพธ์แถวที่3นะครับแถวที่3บวกกันนะครับ1กับ7นะครับ1กับ7บวกกันเลยนะครับ1กับ7นะครับ1กับ7บวกกันก็ได้8นะครับได้8 1กับ7บวกกันได้8นะครับ ได้8นะฮะ ตัวที่เราจะใช้ก็คือแถวที่3นะครับ4 7นี่ให้ตั้งคงที่ทุกครั้งเลยนะฮะทุกครั้งเลยนะฮะ4 7นะฮะ4 7นี่ให้ตั้งเป็นแถวแรกทุกครั้งเลยนะฮะแถวที่2ก็ให้เอา หลักร้อยนะฮะ รางวัลที่1แล้วก็ หลักหน่วย ของ3ตัวหน้านะฮะครั้งที่2นะครับที่2นะครับ ครั้งที่2เอามา ตั้งนะแถวที่2แล้วก็ทำการบวกกันนะฮะบวกกันเป็นแนวตั้งลงมา4บวก7ได้1นะฮะ7บวก0ได้7นะครับ ผลลัพธ์นะฮะผลลัพธ์ก็คือ เอาแถวที่3นะฮะแถวที่3แถวที่3มาบวกกันนะฮะ1กับ7ได้8นะครับ8ตัวนี้บวกเพิ่มไปอีก6นะครับ เพิ่มไปอีก6บวกเพิ่มนะฮะบวกเพิ่มไปอีก6นะครับ บวกเพิ่มไปอีก6 8บวก6ก็เป็น4นะครับ ฮะ8บวก6ก็เป็น4นะครับ ผลลัพธ์ออกมา คือ เอาตัวที่ 2 ที่บวกได้คือตัวนี้นะครับ เอามาเป็นโจทย์ของงวด ต่อไปก็คืองวด30เดือน12 66นะครับ แต่สูตรนี้ ถ้างวดนี้ผ่านนะฮะ ปีหน้าก็เราก็ถือว่า ยังเดินใช้ได้นะครับยังเดินใช้ได้ถ้างวดนี้ผ่านนะฮะถ้า4ไม่มาล่างนะครับ4ไม่มาล่าง นะครับถ้า4ไม่มาล่าง ปีหน้าหรืองวดต่อไปถ้าเขายังเดินอยู่แบบนี้นะครับ เราก็เอาเป็นแนวทางได้นะฮะ FC เอากระดาษมาคำนวณไว้นะครับคำนวณตั้งแต่งวดต้นปีเลยนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ เอาผลของงวด ที่ผ่านมาของสลากรัฐบาลไทยเรานะฮะ มาคำนวณเพื่อเป็นได้ผลลัพธ์ตัว ไม่มานะฮะ 98% ไม่มาของ2ตัวล่างนะฮะ สูตรนี้คือ เป็นสูตรที่ถ้าเขาไม่มาจะไม่มา2ตัวล่างเลยนะครับ ที่หลุดไปนะฮะมีงวดไหนมั่งนะฮะของปีนี้นะครับมาดูประวัตินะผมจะสรุปประวัติให้ดูด้วยนะครับ16นะครับ16นะฮะ16เดือน2นะครับ16เดือน2 16เดือน2คำนวณได้0นะครับได้0หลุด หลักหน่วยนะฮะ80นะคืองวด ที่เขาหลุดครั้งแรกนะครับ หลุดครั้งแรกนะครับ แล้วงวดที่2 16เดือน11นะครับเดือน11ที่เขาหลุด งวดที่2หลุด หลัก10นะครับ หลุดหลัก10หลุดหลัก10ครับ FC นะ เขาหลุดหลัก10ผมซูมให้ดูนะครับนี่นะ หลุด หลุดนะครับ2งวดนะครับ2งวดที่เขาหลุดนะครับ ครับ ที่เขาหลุดมา2งวดนะครับ เห็นนะฮะ หลุดมา2งวดนะครับ ครับผลลัพธ์อย่าลืมนะครับ47ตั้งนะครับ หลักร้อยนะครับ หลักร้อยรางวัลที่1แถวที่2นะฮะเอาหลักร้อยมาตั้ง หลักหน่วย3ตัวหน้าครั้งที่2มาตั้งแถวที่2แล้วทำการบวกกันมานะฮะ4บวก7ได้1 7บวก0ได้7แล้วเอาผลลัพธ์แถวที่3นะฮะ ที่ได้1บวก7เท่ากับ8ตัว8ตัวนี้ ไม่ต้องใช้นะครับไม่ต้องใช้ก็เอา8ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะฮะเอาบวกเพิ่มไปอีก6นะฮะบวกเพิ่มไป6เอาผลลัพธ์ตัวที่ได้จากแถวที่3บวกกันมาบวกเพิ่มไปอีก6ผลลัพธ์ที่ได้ คือที่ใช้งานคือตัว ล่าสุดที่เราบวกได้นะฮะ ที่เราบวกได้นะครับ ที่เราบวกได้นะครับ FC ท่านใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็พยายามดูให้จบนะฮะตั้งแต่ต้นคลิปนะฮะเป็นสูตรลดต้นทุนนะครับ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ โชคดี ปีใหม่ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ ไม่เจ็บไม่ไข้นะฮะไม่จน ขอให้ เดินทางไปเที่ยวที่ไหนก็มีความสุขปลอดภัยนะฮะพักผ่อน สำหรับ FC ที่มีโอกาสได้เดินทางไปพักผ่อนนะครับ ปีหน้าฟ้าใหม่ เราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับ สูตรนี้คือสูตรลดต้นทุนอีกหนึ่งสูตรนะครับ ทีนี้เราจะมาสรุปกันนะฮะตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะฮะสูตรไหนที่มีเดินดีเราจะ มาสรุปให้ FC ได้ เก็บไว้ก่อนนะฮะ หลังจากผลสลากออกรัฐบาลไทยนะครับเราก็สามารถคำนวณได้เลยเพื่อจะ ไปดูลอตเตอรี่นะฮะลอตเตอรี่ที่เขาเพิ่งมาวันที่5ที่6ที่7เนี่ย ยังมีอยู่เรา มีในใจ ถ้าเราจะไปเป็นแนวทางนะครับ ก็ เราก็เอาคัดกรองไว้ สำหรับ ตัวเลขได้นะครับ ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือ เป็นแนวทางนะครับ ถ้ามีตัวเด่นตัวดัง ตัวไหน หรือว่า FC ชอบอยู่ในใจนะครับก็ เราก็ให้เลือกตัวนั้นไว้ก่อนนะครับตัวนี้ก็คำนวณใส่กระดาษแปะข้างฝาไว้สลาก รัฐบาลกิน รัฐบาลไทยออกเมื่อไหร่เราค่อยมาดูกัน ว่าเขาเดินไหม แล้วก็อยากจะให้ FC ทำสถิติ ตั้งแต่ต้นปี 66 มาเลยนะครับ ใส่กระดาษไว้เพื่อจะได้ประกอบการตัดสินใจนะฮะว่าที่ผมบอก ประวัติไว้เป็นตามนี้ไหม เขาน่าเชื่อถือแค่ไหนนะครับ ต้องทำนะครับสละเวลา 5 นาที 10 นาทีนะฮะของเราคำนวณตามสูตรไม่ใช่มายากลนะครับ FC นะครับขอบคุณครับ